สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเกษราสมสุทธิค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุจิราภาเกทินค่ะ วันนี้นะคะก็มาจะทำกิจกรรม Brian gym ค่ะ ซึ่งเป็นท่าตบตักตบมือตบไหล่นะคะ ซึ่งท่ากิจกรรมตบตักตบมือตบไหล่นะคะ มีวิธีการทำสองวิธีค่ะ คือแบบเดี่ยวและแบบคู่ค่ะ เรามาเริ่มทำแบบเดี่ยวกันก่อนเลยนะคะ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ
สำหรับกิจกรรมนะคะ การตบตักตบมือตบไหล่นะคะ ก็จะช่วยพัฒนาในเรื่องสตินะคะ สติที่เราสามารถทำให้เด็กรู้แล้วเด็กก็จะมีการจดจำแล้วก็นำไปทำตามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ